มาดูกันตูมเดียวจะได้กิโล ติดในช็อตเลย
ติดต่อ
เหรียญมันสวยเลยนะ
เอ้าไปโผล่ตรงนู้นแล้วนะ ให้กล้องดึงเขาอ่ะ เอ้ย เอ้ย คนถ่ายต้องมาดึงเอง เอ้ย ยังไง เอ้ย
ใหญ่
เอาสะดุดอีก โอ้
โหนั่นติดต่อเนี่ย
โอ้ โหตัวใหญ่มาก
เฮ้ยมีนั่นด้วย
เบลอเลย
มีนี่เนี่ยหมอเทศ
ไหนโอ้
นี่หมอเทศเนี่ยดำปีเนี่ย
เฮ้ย
นะ
เหรอ?